เจริญพร เอฟซี ผู้ติดตามลาวรายวัน ลาวสามัคคีปู่ขุนเนาะ มีลาวสามัคคี ลาว VIP ลาวสามัคคี VIP ลาวสตาร์ VIP สี่ลาวพี่น้องของรายวัน ทุกวันเด้อ ทุกมื้อ คือกันกับฮานอยนั่นล่ะพี่น้อง เอฟซีเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็สิฮู้จักเห็น เคยโชคเคยหมานนำลาวอยู่ หลายคนอยู่ดอก คอมเมนต์มาให้ฮู้จักแหน่เด้อว่าผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ได้ ผู้เก่าก็บอกแน่ว่าร่ำรวยกันบ่ ได้ค่าข้าวต้มขนม ได้ค่าลูกค่าหลานไปโรงเรียนบ่ ได้เลี้ยงค่าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เลี้ยงรายวันของลูกของหลานบ่ อันนี้ก็มันสิมีว่าผู้ใดหน่อยได้หลายเนาะพี่น้องเนาะ ตามแรงทรัพย์นั่นล่ะ ตามดวงนำ ผู้ใดดวงดีก็ได้หลาย แต่ว่ามันก็ว่าเหยียบเข้าหมดเนาะพี่น้องเนาะ ได้เข้าสามลาว มีลาวสามัคคีอันเดียวบ่เข้านำหมู่ ลบไป ลาวสามัคคี ลาวสามัคคีลบไป บ่เข้ามา มื้อนี้มันแม่นสองมื้อแล้วเนาะ ลาวสามัคคีบ่มา แต่ว่าลาว VIP ก็เข้าศูนย์พี่น้องเลย เข้าศูนย์ได้ 02 ลาวสามัคคี VIP เข้าสอง ได้ 12 ลาวสตาร์ VIP เข้าเจ็ดพี่น้อง แต่ว่ามาสองอย่างพุ้นได้สอง ได้สอง ได้ 67 ได้ 77 ได้สองเด้งพี่น้อง น้องหลาหมู่ได้สองเด้ง ก็ซ้ำเข้าสี่แล้วนะพี่น้องนะ ซ้ำเข้าสี่ลาวนั่นล่ะ เพราะว่าสามลาวเข้า ลาวหนึ่งมีสองเด้ง เป็นสี่ ได้สี่เด้ง ซ้ำเข้าสี่ลาวแล้วพี่น้อง ลาวสามัคคีบ่เข้า ของวันที่ 28 เด้อพี่น้องเด้อ อันเว้าอยู่นี่เอาของเก่ามาให้เบิ่งนี่ นี่ตัวที่ว่าเข้า กะกลมไว้นี่ นี่ 0 2 7 แต่ว่าเจ็ดนี่ได้สอง ได้สองอย่าง ได้สองเด้ง ได้ 6 ได้ 67 กับ 77 พี่น้อง นี่ของวันที่ 28 ก็สิเอาวันที่ 29 มาให้เบิ่งนั่นแหมพี่น้องมา วันที่ 28 ผ่านไปแล้ว มื้อนี้วันที่ 29 ตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ตาเช้าตาเดึกละ ตอนเช้ามาจัดไว้ เพราะว่ามันโหลดช้ากะสิแม่น ประมาณ ลางเทื่อก็แล้วแต่มื้อ แล้วตั้งแต่เน็ตเขาเร็วเขาช้าแม่นลางมื้อก็ไวบางมื้อก็ช้าบ่รู้จักบ่เข้าใจเพราะว่าบ่มี Wi-Fi แล้วแต่เขามันสิช้าสิไวไปตามกระเยิ่มของเขานั่นละ ลางมื้อก็คราวเดียวลางมื้อก็โดน คือเคียงหนึ่งมันอยากโหลดช้าอยู่ เคียงหนึ่งเร็ว ถ้ามี นั่นก็สิเอาเคียงใหม่อยู่ดอก หาค่าสมุดปากกาหาค่า โทรศัพท์เคียงใหม่ก่อน เบิ่ง กดยกโป้ให้หลายๆเด้อสิได้โทรศัพท์เคียงใหม่เคียงโหลดเร็วๆเด้อพี่น้องเด้อผู้คุณสิได้สร้างเคียงใหม่แล้วเด้ เคียงโหลดเร็วๆ นี่เคียงนี่โหลดช้าเคียงหนึ่งไวเคียงหนึ่ง สิไปเอาเคียงโหลดเร็วๆมาจากเคียงเนี่ยเปลี่ยน เอาเคียงเก่าออกโหลดช้าแต่ว่าก็ไปได้อยู่ดอกแห่งช้าโพด อยากได้เคียงใหม่อยู่แห่งบ่ทันมี แนวสิไปเปลี่ยน ก็ขอนำ FC นี่ล่ะให้ FC กดยกโป้ให้ เบิ่งปั๊บก็ยกโป้ปั๊บก็จังเบิ่งเลขก็ได้กดยกโป้ก็จังเบิ่งเลขเบิ่งเบอร์ก็ได้เด้อ FC เด้อเข้าใจ ผู้เขามาใหม่ กะ ผู้เขามาใหม่กะ อันนั้นกันโอ้ยแมวก็กัดอันนี้ มุนเมิดแล้วพี่น้องเอ้ย แมวตัวนี้มาดื้อมามึนก็ขึ้นไปกัด กระดาษมุนเอเล่อยู่ แมวก็ได้ เอาไปกัดมุนนี่คุณไหวมุนมีตีแหลกหมดเลย ของห้าน้อย แมวขึ้นไปนอน ทับไปกัด ให้มันไปให้โศกแล้วเนาะ เล่ากับห้าน้อย แตกกันวุ่นแตกกันเป็นแตกละมืออื่น วันที่29มือนี่ละมือแตกเล่า จุ่มแมวกัดนี่ เอ้าโอ้หลายอย่าห่างไปหลายนาทีแล้วพี่น้อง ข้าบอกพี่น้องเนี่ยเอ้า มาเบิ่งเด้อ เล่าสามัคคี จับคู่69 69 67 67 65 65 65 94 94 41 41 97 97 วิ่ง วิ่ง 69 69 วิ่ง วิ่ง 69 กลมเด่น 69 รอง 94 ลาว VIP ลาว VIP VIP ลาว VIP จับคู่ 30 29 29 38 ไอ้ 83 83 83 90 90 มีเสียงดังแน่เด้อ พร้อมกันกับหลวงพี่เพิ่นมากวดใบบักขาม กวดลานวัดพอดี มีเสียงแน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ 93 90 เว้าผิดไปอีกแล้วล่ะ 90 67 67 67 20 20 วิ่ง วิ่ง 30 30 วิ่ง 30 วิ่ง กลมเน้น 30 รอง 90 ลาวสามัคคี ลาวสามัคคี สามัคคี มัคคี สามัคคี VIP IP VIP จับคู่ 40 40 19 19 90 90 05 05 89 89 89 89 93 93 วิ่ง วิ่ง 40 40 วิ่ง 40 วิ่ง 40 วิ่ง กลมเน้น 40 กลมเน้น 40 รอง 05 ฟังดีๆ เบิ่งให้จบเด้อ เอฟซีเด้อ บ่ซั่นบ่เข้าใจเด้ บ่ฮู้จักตัวใดดีตัวใดเด่น หรือว่าจั่งใดเด้ เบิ่งให้ดี สังเกตให้ดี ลาวสตาร์ เอ้า มันยังเขียนสอเสือ เอานี่ลาวเด้อ ลอลิง ลอลิง ลาวสตาร์ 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 VIP VIP จับคู่ 80 80 45 45 34 34 34 03 03 03 89 89 วิ่ง วิ่ง ยับไปอีกจักหน่อยตรงกันแตกอีกแล้ว ลาวสตาร์ ตรงกันแล้ว วิ่ง 80 80 วิ่ง 80 วิ่ง ผมเน้น 80 ร่อง 03 093 418 3 38 75 ปู่ขุน เอาแคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ ไผเข้ามาแล้วบัดนี้ แคปหน้าจอ แคปไว้ แคปไว้ มันหลายรอบ สี่รอบพุ้น เดี๋ยวสิบ่เห็นหมดทุกรอบ สิบ่ได้เข้าใจ จัดบ่ได้หมดทุกรอบ วันที่ 28 กะเข้าสามรอบพุ้น ได้สี่เด้งพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาวันที่ 29 เด้อของมื้อนี้ มื้อแลงนี่ละ สายมื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่งเริ่ม ลาวสามัคคี วันที่ 29 พฤษภา 66 รายวันพี่น้อง ของรายวัน มื้อแลงก็มีลาว อันนั้นมีลาวพัฒนาพร้อมมื้อแลงนะ นำกันเลย สามอย่างมื้อแลง ฮานอยพร้อม อยู่ในนี่หมด ในของปู่ขุนหมด สามอย่างนี่กะ เอาเนาะพี่น้อง เอาอย่างเดียวเนาะพี่น้องนะ ร่ำรวยกันเลย เฮงๆ ปังๆ กันทุกผู้ทุกคนเด้อ ผู้ใดติดตามปู่ ลาวสามัคคีมื้อนี้ วันที่ 29 เนาะพี่น้อง จับคู่ให้กะ 69 67 65 41 97 วิ่ง 69 ผมเด่น 69 รอง 94 ลืมบอกว่า 94 ตัวหนึ่ง 69 67 65 94 41 97 เนาะพี่น้อง วิ่ง 69 ผมเด่น 69 รอง 94 ลาว VIP 30 29 83 90 67 20 วิ่ง 30 กลมเด่น 30 ล่อง 90 ลาวสามัคคี VIP 40 19 90 05 89 93 วิ่ง 40 กลมเด่น 40 ล่อง 05 ลาวสตาร์ VIP 80 45 34 03 89 วิ่ง 80 กลมเด่น 80 ล่อง 03 มื้อนี้ของวันที่ 29 เด้อพี่น้องเด้อ รวยมื้ออื่น มื้อแลง 2 ทุ่ม ยามมื้อเช้าจัดอัดคลิปยามมื้อเช้าเนาะ ยามมื้อแลง FC เบิ่งรวยๆ กันเด้อ สามอย่าง ลาวพัฒนา ลาวรายวัน ฮานอย สามอย่างพี่น้อง มื้อแลง มื้อแลง เตรียมรวยกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ให้ FC ผู้เข้ามาติดตาม ผู้เข้ามาเบิ่ง มีโชคมีลาภกันทุกผู้ทุกคนเด้อ สุขๆ มันๆ กัน ก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใดที่ส่งค่าสมุดปากกามาให้ปู่ ใส่ปู่ ค่าสมุดปากกา เพราะว่ายอดไลค์ยอดแชร์ของปู่นี่มันน้อย ต้องบ่ได้หลายคือเพิ่นเด้ ได้เทื่อละ 100 หนึ่งเด้ เทื่อละ 100 100 คนเบิ่งหนึ่ง บ่ได้แสนได้หมื่นคือเพิ่นเด้อ แต่ว่าเลขของเขาดีๆ ดอก ไปเรื่อยๆ อันที่ถิ่ม FC ก็จัก FC สิได้หยังเนาะ บ่กล้าถิ่ม บอกหมู่มาเบิ่งหลายๆ ก็แล้วกัน รู้จักไผ บอกหมู่เขามาเบิ่ง ช่องใหญ่ๆ เพิ่นก็มาเอาไปนำปู่นี่แหละ ช่องใหญ่ๆ ก็ได้ แต่ว่าปู่บ่ให้สัมภาษณ์แล้วล่ะเดี๋ยวนี้ มันมีปัญหาหลายอย่าง ก็มาเบิ่งแต่ช่องปู่นี่ มันจั่งเห็นแท้ๆ โลด อย่าไปถามหาว่าช่องปู่ขุนอยู่ไสนอ นี่เบิ่งช่องปู่ขุนจริงๆ แท้ๆ ก็คือ 16 พารวย Channel กับตาขุนพารวยนี่ละ ต่อไปคันโอกาสกว้างก็สิตั้งชื่ออีกช่องหนึ่งเข้ามาอยู่ สิเปลี่ยนช่องหนึ่งจากช่องเขาเป็นชื่อปู่ขุน อย่าให้คนรู้จักกว้างๆ อยู่ เอาพี่น้อง FC ร่ำๆ รวยๆ กันเด้อ มื้อนี้วันที่ 29 เฮงๆ ปังๆ กันสามรายการ ให้โชคดีกันทุกผู้ทุกคน พ้อกันใหม่คลิปต่อไปเด้อ สวัสดี